สวัสดีแม่อบองพลปฏิซิมเด้อค่ะ เมื่อวานขแมรพาเพื่อนๆไปที่ยอดปราสาทแล้ว วันนี้ขแมรคือเดินด้านล่างของตัวปราสาทที่เป็นที่เพื่อนๆเห็นเป็นต้นไม้เยอะๆเนาะแล้วก็ขแมรตั้งใจจะเดินหาเห็ดว่ามีเห็ดอะไรให้ขแมรได้ดูไหม แต่ขแมรยังดูเห็ดไม่เป็นหรอกเนาะขแมรก็คือจะเดินดูเฉยๆแล้วก็เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูว่า บ้านเมืองเขา อุดมสมบูรณ์ดีเนาะแล้วก็ขแมรก็คือยืนอยู่ด้านหลังของปราสาท ด้านล่างของปราสาทด้วยเนาะเดี๋ยวตามขแมรไปเลยเด้อค่ะ บรรยากาศข้างทางหรือว่าป่าที่อังกฤษเนาะไม่ต้องเป็นป่าทึบก็ได้ค่ะ จะมีกระรอกเต็มไปหมดเลยก็คือสามารถพบเจอได้ทั่วไปเนาะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ในป่านี้เขาทำเป็นสัญลักษณ์ว่าป่ากระรอกด้วยนะเขามีที่นั่งที่เป็นม้าไม้เนาะทำเป็นรูปกระรอกไว้ด้วยค่ะ ไว้วันหลังเดี๋ยวแม่ค่อยถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูอีกทีเนาะ มาเจอเห็ดนี้ค่ะ จะมีคนเขี่ยก่อนขแมแล้วเนาะขแมเคยได้ยินคนโบราณเขาบอกว่าถ้าเห็ดไหนกินได้จะมีพวกแมงพวกหนอนอะไรมาเจาะก่อนเรา อันนี้ก็คือ มีคนมาเจาะก่อนนั่นแหละเนาะ น่าจะกินได้หรือเพื่อนๆท่านไหนรู้ก็คือ คอมเมนต์ทิ้งไว้ให้ขแมได้นะคะ ลักษณะป่าในหน้าหนาวคือใบไม้ก็จะร่วงหมดแบบนี้เนาะแล้วก็อย่างพวกดอกไม้พวกอะไรที่มีหัวอยู่ใต้ดินอ่ะเขาจะเตรียมตัวเนาะเตรียมตัวที่จะงอกออกมาแบบนี้ค่ะ เพราะว่าคือรอหน้าหนาวผ่านไปดอกก็จะบานเลยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นมอสเยอะแยะเต็มไปหมดเนาะคือ แม้ว่าความชื้นเขาได้อะแต่ว่าถ้าอยู่ในป่าทึบๆอะไรเงี้ย ป่าเยอะๆต้นไม้เยอะๆอันนั้นน่าจะมีเห็ดให้ขแมนะ อันนี้จะเป็นรูของไอ้ตัวอะไรนะที่คล้ายๆกระรอกที่ขแมถ่ายให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้ มีเต็มไปหมดเลยแล้วก็ป่านี้คือจะเยอะมาก ตามทางเดินเขาก็จะทำเป็นม้านั่งเป็นจุดๆไปแม้ว่าต้นไม้ที่เขาเอามาทำน่าจะเป็นต้นไม้ที่ล้มเองตามธรรมชาติเนาะแล้วก็เขาไม่ได้เอาไปทำอะไรก็คือเขามาแกะสลักเป็นรูปสัตว์ต่างๆอันนี้มิสเตอร์แฟรงค์ เบลลี่ไบลี่หรือเบลลี่เนาะ แกะสลักเป็นสุนัขจิ้งจอก ที่เมืองอังกฤษก็คือตอนกลางคืนจะมีพวกหมาป่าหรือว่าสุนัขจิ้งจอกออกมาเนาะ
เห็ด ไม่น่าจะกินได้เนาะคือไม่รู้ <laughs> บอกไม่รู้
เขาจะชื้นๆแต่ว่าก็ยังหาเห็ดไม่เจอเลยเนาะ เวลาลมแรงมากๆต้นไม้ก็จะล้มทั้งต้นได้ประมาณนี้เลยเนาะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเห็ดข้างทางเนาะถ้ากินได้คนก็น่าจะเก็บไปแล้วแต่ว่าอันนี้ก็จะมีแมงเจาะอยู่นะ ให้เพื่อนดู เฮ้ยกินได้ไหมเนาะ ดูไม่เป็น <laughs> ทางเดินก็จะเป็นแบบนี้จะไม่ใช่เป็นป่าทึบเนาะ เนี่ยค่ะ ล้มอีกต้นแล้วคือแบบต้นสูงมาก ต้นสูงมากเนาะล้มอีกแล้ว สงสัยมากเลยว่าเห็ดนั้นกินได้ไหมอ่ะ คือเจอเยอะมาก เจอเยอะอยู่เนาะ มันขึ้นกับต้นไม้อ่ะไม่รู้ว่ากินได้ไหม ถ้ากินได้ทำไมคนไม่เก็บแต่ว่าฝรั่งก็จะไม่ค่อยเก็บอะไรเนาะ เขาจะชอบซื้อกินมากกว่าเพราะว่าเขาจะได้มั่นใจว่ามัน ไม่ใช่เห็ดพิษอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็เห็ด แห้งละ ไว้เดี๋ยวคแมทค่อยดูอีกทีเนาะว่าแบบเห็ดไหนกินได้กินไม่ได้วันนี้ ขอเดินดูไปก่อนเนาะว่ามีเห็ดอะไรบ้าง ใช้มือเก็บได้ไหมอะมันอันตรายไหม มันขึ้นกับต้นไม้อะมันน่าจะปลอดภัยอยู่นะคแมทว่าอุ้ยเดี๋ยวขอดมก่อน เนี่ยค่ะ ขอดมดูก่อนนะ เนี่ยค่ะมันขึ้นมากับต้นไม้อ่ะแม่ว่าก็น่าจะกินได้นะถ้าเห็ดที่ขึ้นกับขอนไม้อะไรเงี้ย เขาก็หอมๆอยู่นะ คล้ายๆเห็ดที่ขายตามห้างเลยอ่ะ คือหน้าตาคล้ายๆกันเลยเนี่ยแบบเนี้ยเดี๋ยวถ่ายให้ฝรั่งดูดีกว่าเนาะ แต่ฝรั่งก็ดูไม่ออกเหมือนกันว่าแบบกินได้หรือไม่ได้เพราะว่าฝรั่งไม่เคยเดินเก็บอะเนาะ เนี่ยค่ะ เดินดูก่อนวันนี้ สวยอยู่นะอันเนี้ย เขาก็สวยอยู่นะ เดี๋ยวไปหาข้อมูลมาก่อนเนาะ เรียกอะไรนะ มอสเหรอมอสใช่ไหม เขาก็จะขึ้นเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ก็มีค่ะเยอะอยู่นะตรงเนี้ย อันนี้ก็สวยอยู่เด้อค่ะเดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อนหรือว่าถ้าเพื่อนๆรู้สามารถเม้นทิ้งไว้ให้คแมได้เนาะ เป็นเห็ดนะ อันนี้เห็ดพิษเนาะ ดูควันเขาออกมาแบบเนี้ยน่ากลัวเนี่ย ล้ม เป็นต้นๆเลยเวลาที่ลมแรงๆมาเนาะ ต้นสูงมากอะดูยังล้มได้เลยอะ ดูยาวมากสูงมาก อันนี้คืออะไรไม่รู้ <laughs> มีคนเขี่ยทำไมก็ขอมาเขี่ยเล่นด้วยคน มันแข็งอะ เนี่ยค่ะใหญ่มากเลย แข็งอะ อันนี้ที่เขาเขี่ยออกมา <laughs> เพื่อนๆลองช่วยคแมดูเนาะถ้าใครรู้ <laughs> สรุปมันกินได้ไหมไอ้พวกนี้ กินไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้ากินได้คนก็เก็บไปแล้วเนาะเนี่ยค่ะ ขึ้นเยอะอยู่นะ นี่ ถ่ายให้ดูทุกอย่างเลย <laughs> แต่ว่ากินไม่ได้หรอกเนาะ เขี่ยเล่นดูแล้วกัน นี่เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ สีดำ นี่สีดำอันนี้กินไม่ได้แน่ๆ เขาก็จะเป็นจุดแล้วก็ทางเดินแบบนี้เนาะ เนี่ยขแมถึงว่าขแมต้องไปหาอะไรนะหาซื้อบูทมาใส่ อันนี้จะอยู่ รอบๆ <laughs> เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยต้นแบล็คเบอร์รี่หมดเลยเนี่ย ไว้วันหลังเผื่อถ้าเขาเผื่อถ้ายังได้อยู่เมืองนี้อาจจะมาเก็บเนาะเพราะว่าถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือจะ อะไรนะเก็บกินได้เลยเพราะว่าไม่ได้อยู่ริมทางที่แบบขี้ฝุ่นนะเนาะ เดี๋ยวคุณแม่เดินกลับบ้านเส้นนี้ดีกว่าค่ะ ถ้าฝนตกก็จะขี้โคลนคุณแม่ถึงว่าคุณแม่จะไปหาซื้อบูทมาใส่อ่ะ เขาก็จะทำทางเดินไว้ ต้นไม้ใหญ่ๆเต็มเลยค่ะแล้วก็เขาก็จะบางต้นเขาจะตัดเนาะเพราะว่าอย่างแบบนี้คือเขาก็ตัดแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรนะ บางต้นก็จะล้มเองที่แม่ถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ กลับบ้านเราค่ะ ตอนนี้คุณแม่ก็คืออยู่ด้านล่างของปราสาทเนาะเนี่ยค่ะ ถ่ายจากด้านล่างขึ้นด้านบนให้เพื่อนๆดู อุ้ยอันเนี้ยเหมือนอะไรนะ อันนี้คือแม่มั่นใจอะว่ามันกินได้แน่ๆอะเนี่ย ขอดมดูก่อนเนาะแต่คือมันมีอันเดียวคงไม่เก็บไปอะ มันมีแค่อันเดียวไม่รู้จะเก็บไปทำไม หอมเนี่ยหอมกินได้เหมือนเห็ด คล้ายๆเห็ดนางฟ้าแหละ หอมหอม แต่ว่าเพื่อนของเขาเดี๋ยวแม่กลับกล้องให้เพื่อนๆดู มันจะมีเพื่อนของเขาเนาะคือแบบไปหมดแล้วอ่ะมันเหี่ยวไปหมดแล้วเนี่ยค่ะ ปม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 แบบนี้ แล้วก็ตรงนั้นอีกอันหนึ่ง ไปละ วันนี้แม่เก็บบรรยากาศรอบๆมาให้เพื่อนๆดูเนาะแล้วก็ในแต่ละวันจะพยายามเดินที่ไม่ซ้ำเส้นทางเพื่อนๆจะได้เห็นบรรยากาศในแต่ละวันที่แม่เดินเนาะถ้าเพื่อนๆอยากให้แม่พาเดินเที่ยวที่ไหนสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้แล้วก็พบกับแม่อีกทีคลิปหน้าเนาะวันนี้สวัสดีเด้อค่ะบาย
Time 1 hour 05 minutes. Distance 2.71 kilometers. Average pace 23 minutes.